เมนูวันนี้น้ำพริกอ่องค่ะ วันนี้คุณพ่อบ้านเข้าครัวจะทำน้ำพริกอ่อง สูตรพ่อครัวเมืองน่านเจ้า ใส่พริกแห้ง ใส่เกลือป่น การใส่เกลือป่นช่วยให้ตำพริกแห้งได้ละเอียดขึ้น เนื่องจากเกลือมีลักษณะเป็นเกล็ดเล็กๆ และมีความหยาบอยู่ จึงมีส่วนช่วยในการบด โดยเราจะโขลกพริกแห้งกับเกลือจนละเอียดก่อน ดังนั้นการใส่เกลือก่อน จึงจะทำให้พริกแห้งบดละเอียดได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะ ลงไปเป็นกระเทียมกลีบเล็กกระเทียมไทยก็จะหอมอร่อยนะคะ ไม่มีก็ใช้กระเทียมจีนก็ได้ แล้วก็ตำต่อไปค่ะ กว่าจะตำแหลกก็ใช้เวลาพอควรเชียวค่ะ ใส่หอมแดงหนึ่งหัวใหญ่ๆ ทำไมใส่หอมแดงที่หลังไม่ใส่พร้อมกันล่ะคะ
นี่มันเข้าตาเนี่ย
อ๋อ น้ำหอมแดงกระเด็นเข้าตา
จ้า
กะปิหอมมาก กะปินี้ไม่เค็มนะคะ
สุดใครสุดมันนะจ๊ะ
ใส่กะปิลงไปนิดนึง
น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่องก็ต้องมีมะเขือเทศ มะเขือเทศนี่ใช้ทั้งลูกเล็กและลูกใหญ่แบบมะเขือเทศตำส้มกับมะเขือเทศเนื้อ ทำไมต้องใช้สองแบบล่ะคะ ไม่ใช้แบบเดียวล่ะ
ไม่ พี่ไปซื้อมันมีแต่ลูกนี้
มีแต่ลูกเล็กเหรอคะ การตำน้ำพริก อันนี้เราเรียกว่าน้ำพริกอ่อง คำว่าอ่อง มีความหมายไหมคะ แปลว่าอะไร คำว่าอ่อง ในที่นี้หมายถึง
คนเหนือบอก
วิธีการปรุงน้ำพริก
ไม่รู้เจ้า
ที่ต้องผัดเคี่ยว
เขาเรียกน้ำพริกอ่องก็เรียกกันมาอย่างนั้นนะจ๊ะ
ทิ้งไว้ให้น้ำค่อยๆงวดลง ต่อไปจัดการกับมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศใช้ได้ทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ เครื่องปรุงที่สำคัญของน้ำพริกอ่องคือมะเขือเทศ นำมาผัดเคี่ยวกับเนื้อหมู และน้ำพริกนี้เดิมจะใช้เนื้อปลาช่อนย่าง เพราะเนื้อหมูนั้นหายาก ตำยาก เพราะฉะนั้นเลยต้องทำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จะได้ตำเข้ากับเครื่องได้ง่ายนะคะ น้ำพริกอ่องเป็นน้ำพริกซึ่งนิยมรับประทานกันในภาคเหนือของประเทศไทย โดยเฉพาะเมื่อมีงานบุญหรืองานออกรับแขกบ้านแขกเมือง จะต้องมีอาหารชนิดนี้อยู่ในสำรับขันโตก น้ำพริกอ่องมีรสเผ็ดจากพริก เปรี้ยวจากมะเขือเทศ และเค็มจากถั่วเน่า บางพื้นที่อาจจะใช้เกลือไม่ใช้ถั่วเน่านะคะ ส่วนผสมทั้ง3อย่างนี้จะทำให้น้ำพริกมีสีแดงส้ม สะดุดตา น้ำพริกอ่องจะมีลักษณะคล้ายผัดหมูสับมากกว่าจะเป็นน้ำพริกไว้จิ้มทั่วๆไปนะคะ ซึ่งสามารถใส่น้ำขลุกขลิกหรือใส่น้ำจนลักษณะคล้ายแกงก็เป็นได้ บางพื้นที่จะใส่ไข่ไปด้วยนะคะ บางพื้นที่ก็จะไม่ใส่ไข่ แล้วแต่นะคะว่าท้องถิ่นนั้นทานกันแบบไหน ซึ่งน้ำพริกนี้จะนิยมรับประทานกับแคบหมูและผักสดนะคะ เช่นแตงกวาหั่นแว่น ถั่วฝักยาว ผักกาดขาว กะหล่ำปีนะคะ ซึ่งน้ำพริกนี้จะไม่นิยมใส่น้ำตาล การได้ยินเสียงเขียงเสียงครกนะคะ เอาเสียงเขียงไม่มีนะ เป็นเสียงเวลาเราใช้มีดนะคะ สับเนื้อหั่นมะเขือนะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าอาหารมื้อนั้นเนี่ย มันมีรสชาติอร่อยมากขึ้น เพราะว่าเป็นรสมือพ่อทำนั่นเองนะคะ <laughs> รสมือแม่ แต่ว่าครัวนี้จะเป็นรสมือพ่อนะคะ <laughs> คุณพ่อบ้านนะคะ
อ๋อได้เชื้อพ่อมานี่
<laughs> ได้เชื้อพ่อมานะคะ เมื่อหั่นมะเขือหมดแล้วนะ ก็เอาใส่ลงครกเลยจ้านะคะ มุมแสงอาจจะไม่ค่อยได้นะ เพราะว่านั่งบังแสงกันนะคะ <laughs> นั่งบังแสงนะคะ โอ้โห แค่นี้ก็ท่านมาอยู่ในห้องครัวบ้านสวนนะ จะได้กลิ่นหอมมาก ทั้งเครื่องแกงนะคะ ที่ตำเอง ไม่ใช่เรียกว่าเครื่องแกงเนาะ น้ำพริกนะคะ พริกกะปินะคะ กระเทียมหอมนะคะ กลิ่นหอมมากแล้วก็ใส่มะเขือเข้าไป รู้ไหมว่าทำไมน้ำพริกอ่องถึงจะอร่อยมาก ทำรูปแบบไหนท่าไหนก็อร่อย เพราะว่าตัวมะเขือเทศนะคะ มันมีความอูมามิ มันมีความอร่อยในตัวมันเอง มันมีสารชนิดหนึ่งนะคะ เรียกว่าเป็นสารอูมามินะ มันจะทำให้กับข้าวอร่อยนะคะ ในมะเขือเทศนะคะ จะมีกรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่ชื่อว่ากลูตามิก ซึ่งมีปริมาณค่อนข้างสูงนะคะ กรดอะมิโนตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้รสชาติของมะเขือเทศอร่อย และเนื่องจากกรดอะมิโนตัวนี้นะคะ เป็นตัวเดียวกับที่อยู่ในผงชูรสนะคะ จึงทำให้อาหารที่ใส่มะเขือเทศไปนั้นมีความอร่อยค่ะ
ไม่น่าหมด
เมื่อเราตำมะเขือแหลกแล้วนะ จะใส่หมูสับเจ้า โอ้ หมูน่าทานจังเลยนะคะ หมูช่วงนี้ก็มีราคาแพงอยู่นะคะ
ขีดละ15 บาท
กิโลกรัมละหลายบาท ขีดละ15บาท โลละ150นะคะ หมูแถวบ้านนะคะ ใส่เยอะๆกับใส่น้อยๆเป็นยังไงบ้างคะพี่
มันแล้วแต่คนชอบ
อ๋อ แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าชอบให้มีหมูเยอะๆก็ใส่ลงไปมากกว่านี้ แต่ใครชอบที่จะกินเป็นมะเขือมากๆหน่อยก็ใส่มะเขือเยอะกว่าหมูนะคะ สำหรับบ้านนี้นะคะ ชอบใส่หมูน้อยๆค่ะ เมื่อโขลกหมูเข้ากับมะเขือเทศเรียบร้อยแล้ว ตั้งกระทะใส่น้ำมัน และนำหมูนั้นมาผัดค่ะ ตอนที่ผัดนั้นเกิดความขัดข้องทางเทคนิค รูปภาพที่เราบันทึกมาหายไปหมดเลยค่ะ ผัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะโรยด้วย
การหั่นต้นหอมผักชีก็ต้องมี
ผักชีกับต้นหอมนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ความแตกต่างระหว่างอาหารเนาะ
น้ำพริกอ่อง รับประทานกับแตงกวาผักสด ลำแต๊ๆเจ้า